ง่วงก็ง่วงนะคะ แต่ก็ต้องทำหน้าที่เป็นลูกชายที่ดี ปกติก็จะตื่นสายนะคะ8-9 โมง แต่วันนี้ต้องตื่นตี 5ก็เพราะว่าต้องมาส่งแม่ไปโรงเรียน ฟังไม่ผิดค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้แม่มีเรียนที่กรุงเทพ ก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็ล่ำลากันอยู่นานค่ะ จะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องบอกเขาก่อนตลอด เพราะถ้าไม่บอกนะคะ เขาจะตามหาเราแล้วก็รอกินข้าวพร้อมกัน แต่ถ้าเราบอกเขานะคะ เขาก็จะกินข้าวเองได้ค่ะไม่ต้องรอเรา นี่ก็รอส่งแม่จนสุดสายตาเลยนะคะ ไม่ยอมเข้าบ้าน ส่วนแม่เนี่ยก็สู้ชีวิตมากค่ะ เมื่อคืนนอนเที่ยงคืนตื่นตี 5จริง ๆ แล้วแม่มีคอร์สเรียน2วันนะคะ ก็อยากจะนอนค้างคืนที่นี่เลยจะได้พักผ่อน แต่ก็ติดว่าลูกชาย2คนนอนรออยู่ที่บ้านค่ะ ก็ต้องไปเช้ากลับเย็น ตอนกลางวันเนี่ยก็อยู่ใน part working woman พอกลับมาบ้านนะคะ ก็รับบทคุณแม่ต่อเลย แล้ววันนี้ก็ป้อนยาเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนที่ไปเรียนในวันนี้นะคะ ก็เพื่อไปรับความปังให้กับแบรนด์คิงโจ ใครเป็นฝ้ากระมานานไม่หายสักทีกดเซตนี้ที่ตะกร้าไปลองใช้ได้เลยค่ะ ลูกค้าใช้แล้วกลับมารีวิวนะคะ บอกว่าเห็นผลจริงแล้วก็เห็นผลไว ฝ้าหลังคลอดของฝนเนี่ยก็หายไปแล้วเหมือนไม่เคยเป็นมาก่อน ก็เลยขายดีแบบนี้เลยค่ะ